ปานปั้นคลินิกให้บริการ เสริมหน้าผาก เสริมขมับ เสริมจมูก เสริมร่องแก้ม เสริมคาง ทำตาสองชั้น ตัดไขมันใต้ตาล่าง ตัดยกปีกจมูก ทำปากกระจับ ตัดแต่งริมฝีปาก ยกมุมปาก ดูดไขมันแก้มและเหนียง ตัดไขมันกระพุ้งแก้ม ฉีดไขมันหน้าเด็ก ฉีดลดริ้วรอย ฉีดฟิลเลอร์ ร้อยไหม ปานปั้นคลินิกเปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ห้องผ่าตัดได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขปลอดภัยได้มาตรฐาน แพทย์ผ่าตัดมากด้วยประสบการณ์ พร้อมติดตามดูแลการรักษาอย่างใกล้ชิด ดูดีอย่างปลอดภัยและมั่นใจ ใช้บริการที่ปานปั้นคลินิก